มาถึงข้อที่ 21 นะคะ ยังอยู่ในสาระเศรษฐศาสตร์นะคะ ข้อนี้ถามว่า ชาวบ้านในหมู่บ้านที่ร่วมกิจกรรมสหกรณ์ของหมู่บ้านจะได้ประโยชน์ในข้อใดมากที่สุดนะคะ ถ้าเราดูจากตัวเลือกแล้วนะคะ จุดมุ่งหมายของสหกรณ์นะที่จัดตั้งขึ้นในหมู่บ้านนะก็เพื่อให้สมาชิกช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะคะ รวมถึงมีการส่งเสริมให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ ซึ่งสหกรณ์ที่เรียนอาจจะเคยได้ยินนะมาบ้างแล้วอย่างเช่นพวกสหกรณ์ออมทรัพย์ สหกรณ์ร้านค้า นะคะสหกรณ์โคนม เป็นต้นนะคะ ดังนั้นคำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อขอไข่นะคะ ที่บอกว่ามีสภาพความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะ มาถึงข้อที่ 22 ค่ะ โจทย์ยาวนิดนึงนะคะ โจทย์บอกว่าลูกๆให้เงินนางสมใจไว้ใช้จ่ายส่วนตัวทุกเดือน นางสมใจจึงแบ่งเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายไปฝากบัญชีออมทรัพย์ไว้เพื่อใช้ในยามฉุกเฉิน การปฏิบัติตนของนางสมใจสอดคล้องกับหลักเศรษฐกิจพอเพียงในข้อใด หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนี้นะคะ ในหลวงรัชกาลที่ 9 นะทรงประทานให้กับประชาชนชาวไทย เพื่อใช้ในการดำรงชีวิตนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะจากการปฏิบัติตนของนางสมใจนะก็เป็นการแสดงออกถึงการไม่ประมาทในการใช้ชีวิตนะคะ ที่นางสมใจเนี่ยได้รู้จักการออมเงินนะคะเอาไว้ใช้จ่ายในยามฉุกเฉินเนี่ยมันก็จะสอดคล้องนะกับ ข้ององูนะคะ ก็คือการมีภูมิคุ้มกันที่ดีในตนนะคะ ต่อเลยที่ข้อ 23 นะคะ ถามว่าเพราะเหตุใดในช่วงเทศกาลสงกรานต์ดอกมะลิจึงมีราคาแพงกว่าปกตินะคะ ในช่วงเทศกาลเนี่ยนะอาจจะหมายถึงผู้ซื้อนะนิยมเนี่ยนำดอกมะลินะคะไปกราบไหว้นะคะรดน้ำขอพรผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อมีความต้องการดอกมะลินะคะที่มีจำนวนมากเนี่ยนะก็จะส่งผลทำให้นะคะราคาดอกมะลิเนี่ยสูงขึ้นตามไปด้วยนะคะดังนั้นข้อที่ถูก ต้องนะก็คือข้อคอควายค่ะนะคะก็จะตรงกับความต้องการของสินค้า ที่สูงนะคะ ข้อที่ 24 นะคะถามว่าในปีนี้ขาดแคลนน้ำเพราะฝนทิ้งช่วงนานชาวนาจึงต้องปลูกข้าวได้ครั้งเดียวจากที่เคยปลูกปีละ2ครั้งทำให้ผลผลิตข้าวไม่เพียงพอกับความต้องการของประชากรข้อความดังกล่าวนะคะสอดคล้องกับข้อใดนะคะในข้อที่ 24 นะเนื่องจากนะคะ การขาดแคลนนะของปัจจัยในการผลิตนะก็คือน้ำนะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะเมื่อน้ำไม่เพียงพอนะจึงมีผลต่อการปลูกข้าวนะได้ไม่เพียงพอต่อความต้องการนะของ ผู้บริโภคนะข้อนี้คำตอบที่ถูกต้องนะก็คือข้อขอไข่นะคะ ก็คือความขาดแคลนนะคะ ต่อมานะคะจะเข้าสู่สาระ ประวัติศาสตร์นะคะ ข้อที่ 25 ค่ะ ถามว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ช่วยส่งเสริมให้ผู้ศึกษามีคุณสมบัติในข้อใดมากที่สุดนะคะ จะสังเกตนะคะว่าการศึกษานะคะประวัติศาสตร์เนี่ยอย่างมีระบบเนี่ยเราจะมีวิธีการเนี่ยศึกษาอยู่นะ5ขั้นตอน เราเรียกว่าวิธีการทางประวัติศาสตร์นะคะ ดังนั้นเนี่ยนะคะผู้ที่ทำการศึกษานะคะ ก็จะต้องเป็นผู้ที่มีความระมัดระวังนะคะรอบคอบมีเหตุมีผลนะเป็นกลางนะต้องซื่อสัตย์ต่อข้อมูลนะตามหลักฐานที่ค้นคว้ามานะคะดังนั้นเนี่ยนะคะถ้าพูดง่ายนะคะวิธีการทางประวัติศาสตร์นะก็จะคล้ายๆกับวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะแต่จะแตกต่างกันเพียงแค่ว่านะวิธีการทางวิทยาศาสตร์เนี่ยสามารถทดลองได้หลายครั้งนะคะจนเกิดความแน่ใจในผลของการทดลองนะแต่เหตุการณ์ในทางประวัติศาสตร์เนี่ยมันไม่สามารถทำให้เกิดขึ้นใหม่ได้อีกนะดังนั้นผู้ศึกษานะประวัติศาสตร์ที่ดีเนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่ฟื้นอดีตหรือจำลองอดีตให้มีความถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุดนะด้วยการใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์เพื่อที่จะได้เข้าใจนะถึง อดีตนะที่จะนำไปสู่ความเข้าใจในปัจจุบันได้นะดังนั้นนะ การเรียนวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยจะฝึกฝนนะคะทำให้คนคนนั้นนะเป็นคนที่มีเหตุผลและมีความรอบคอบนั่นเองนะคะ